ลุงนวมทองไพรวัลย์เป็นสามัญชน นะคะ เป็นสามัญชนธรรมดา แต่ว่า สิ่งที่ทำนั้นยิ่งใหญ่และสูงส่ง เพราะยินดีพลีชีพ พลีชีพ เพื่ออุดมการณ์ ในการต่อต้านรัฐประหาร อุดมการณ์ในการต่อต้านรัฐประหารนั่นเป็นประการสำคัญ ก็คือการขับแท็กซี่ เพื่อชนรถถัง นี่คือวิถีทางของลุงนวมทองซึ่งมีแต่เพียงแท็กซี่คันเดียวและร่างกาย ลุงนวมทองต้องการบอกให้โลกรู้ว่า คนธรรมดาขับแท็กซี่ จะแสดงออกถึงการต่อต้านรัฐประหารได้อย่างไร ก็คือทรัพย์สินที่มีก็คือแท็กซี่และร่างกาย แต่เมื่อมันไม่สำเร็จ นะนั่นก็คือ มันเกิดขึ้นว่าท่านยังไม่ได้เสียชีวิต ปรากฏว่า มาถึงประการที่สอง นอกจากท่านจะต้องการสร้างประวัติศาสตร์โดยเอาแท็กซี่ชนรถถังแล้ว ในประการที่สองก็คือท่านต้องการรักษาศักดิ์ศรีของฝ่ายประชาธิปไตยทุกท่าน เพราะ มีการหมิ่นจาก ยศพันเอก อัครทิพยโรจน์เวลานั้นว่าไม่มีใครที่มีอุดมการณ์พอที่จะสละชีวิตได้ นี่เป็นวิธีคิดของ ฝ่ายอำนาจจารีตนิยมซึ่งดูหมิ่นดูแคลนฝ่ายประชาธิปไตย การดูหมิ่นดูแคลนอันนี้นี่แหละ ลุงนวมทองจึงต้องตัดสินใจ พลีชีพ ให้สำเร็จอีกครั้งหนึ่งณที่นี้ การพลีชีพครั้งนี้ ไม่ใช่เป็นเพียงสร้างประวัติศาสตร์ ของสามัญชนในการต่อต้านรัฐประหาร แต่เป็นเนื้อหาอันที่สองก็คือ รักษาศักดิ์ศรีของฝ่ายประชาธิปไตย ฆ่าได้หยามไม่ได้ ต้องการชี้ให้เห็นว่า อุดมการณ์ ที่มีอยู่ในสามัญชนนั้นเนี่ย มีมากพอที่ยินดีสละชีพได้ นี่จึงเป็นความสูงส่งซึ่ง มนุษย์คนหนึ่ง การสละชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุดไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้ว ดังนั้นท่านได้ทำเป้าหมายสองเป้าหมาย คือสร้างประวัติศาสตร์สามัญชนต่อต้านรัฐประหารโดยเอาแท็กซี่ชนรถถัง และการพลีชีพเพื่อที่จะรักษาศักดิ์ศรีของฝ่ายประชาธิปไตยว่ามีอุดมการณ์มากพอที่จะพลีชีพจริง นี่จึงเป็นสิ่งที่เราควรศึกษา ศึกษาจิตใจที่สูงส่ง ยอมสละ ได้กระทั่งชีวิตแม้เรื่องนี้จะไม่ใช่เป็นเรื่อง ที่เราควรจะ หลายคน แม้กระทั่งตัวดิฉันเองก็ดิฉันก็คิดว่าเราไม่เห็นด้วย แต่ว่าสำหรับลุงนวมทองซึ่ง มีความคิดของตัวเองทำเองคนเดียว ท่านก็คิดว่าชีวิตท่าน ดีที่สุดเนี่ยที่จะทำให้กับส่วนรวมได้ก็คือสละชีวิต ดังนั้นการสละชีวิตของลุงนวมทอง จึงเปรียบเสมือน การจุดคบไฟ ของการต่อสู้ ต่อต้านรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ด้วยเชื้อเพลิงที่เป็นร่างกายของท่าน ตัวท่านคือเชื้อเพลิง ของคบไฟ แห่งการต่อสู้ ของประชาชน และคบไฟอันนี้จะยังดำรงอยู่ในหัวใจของพวกเราทุกคนเพราะท่านได้เอาตัวท่าน เป็นประหนึ่งน้ำมันเชื้อเพลิงในการหล่อเลี้ยง และคบไฟแห่งการต่อสู้ต่อต้านรัฐประหารมันได้เกิดขึ้นนับจากบัดนั้น มาจนกระทั่งถึงปีห้าสามและมาจนกระทั่งบัดนี้ การต่อสู้ประชาชนไม่ได้ขาดหาย ดังนั้น สิ่งที่อยากฝากไว้ก็คือศึกษาจิตใจกล้าต่อสู้กล้าเสียสละของท่าน แต่รูปแบบที่ท่านทำมันไม่ใช่สิ่งที่ พวกเราจะทำเช่นนั้น เพราะ การรักษาชีวิตและจิตวิญญาณเพื่อการต่อสู้ เพื่อให้ได้อำนาจเป็นของประชาชนนั้นมันใช้เวลาในประเทศนี้ ดังนั้น การรักษาชีวิตไว้เพื่อทำงานต่อไปมันจึงเป็นเรื่องที่ควรทำมากกว่าแต่อย่างไรก็ตาม นอกจากเราศึกษาจิตใจกล้าต่อสู้กล้าเสียสละไม่มีประโยชน์ส่วนตัวแม้แต่น้อยแม้กระทั่งชีวิต แต่ว่าอุทิศให้ส่วนรวมทั้งหมด แต่เสื้อที่ลุงนวมทองใส่ ก็ประหนึ่งคำ บอก คำสั่งต่อคนรุ่นต่อมา ก็คือ ที่มีบท กวีของศรีบุรพา ที่ว่าอันประชาสามัคคีมีจิตจัดตั้ง เป็นพลังแกร่งกล้ามหาศาล แสนอาวุธแสนศัตรูหมู่อันธพาลไม่อาจต้านแรงมหาประชาชน นี่คือมรดก ที่เป็นคำสั่ง ดังนั้น ศึกษาจิตใจกล้าต่อสู้ ศึกษาจิตใจกล้าเสียสละ แต่อย่าใช้รูปแบบของลุงนวมทองเลย แต่ว่าเอามรดกที่ลุง มีอยู่ที่เสื้อนั่นแหละ เป็นคำชี้แนะของลุงนวมทอง ดังนั้นเรามาวันนี้นะเราก็มาเพื่อคารวะ จิตวิญญาณของลุงนวมทองและเราจะตั้งใจที่จะสืบสาน เจตนารมณ์ของลุงนวมทองต่อไป พร้อมที่จะส่งมอบคบไฟ แห่งการต่อสู้ของประชาชน ซึ่งเกิดจากร่างกาย ของลุงนวมทองหล่อเลี้ยง คบไฟอันนี้มันได้จุดตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้าตั้งแต่บัดนั้นมาจนบัดนี้การต่อสู้ประชาชนยังไม่หยุดและนี่ก็คือแบบอย่างของนักต่อสู้ของประชาชนที่แท้จริงค่ะขอบคุณมากค่ะ
พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน ก่อนอื่นผมขออนุญาตที่จะเอ่ยนาม ลุงนวมทองไพรวัลย์ ผมไม่ทราบว่าท่านอยู่ในภพภูมิไหนนะครับแต่ผมเชื่อมั่นว่าท่านอยู่ในภพภูมิที่ดี และในวันนี้นี่นะฮะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ผมคาดเดาว่า ท่านคงยังไม่ได้ไปเกิดที่ไหนเพราะท่านบอกแล้วนะครับว่าเกิดชาติไหนขออย่าได้พบการปฏิวัติอีกเลย ตอนนี้ประเทศไทยยังอยู่ภายใต้การปกครองของคณะ ปฏิวัติหรือเรียกว่าคณะรัฐประหารอยู่ ดังนั้นผมเชื่อมั่นว่าจะด้วยวิถียานใดๆก็แล้วแต่ ลุงนวมทองคงไม่ตัดสินใจที่จะมา เกิดอีกครั้งหนึ่งเพราะยังอยู่ภายใต้การยึดอำนาจรัฐประหารอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมขออนุญาตที่จะกราบเรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับว่า ผมขอประจาน ทหารเผด็จการหรือทหารรัฐประหารทหารยึดอำนาจอำนาจนิยม ประการแรกนี่นะฮะลุงนวมทองเป็นผู้พิสูจน์แล้วว่าคำพูดของทหารนั้น เป็นคำพูดที่ไร้สาระไร้ค่าไม่น่าเชื่อถือเพราะว่าโฆษกทหารในสมัยนั้น ขออนุญาตเอ่ยนามพันเอกอัครทิพโรจน์ เป็นคนพูดเองว่า ไม่เชื่อว่า จะมีคนมีอุดมการณ์มาก ขนาดที่จะพลีชีพได้ คำพูดอันนี้แหละที่ทำให้ลุงนวมทองตัดสินใจในการที่จะพลีชีพต่อต้านการยึดอำนาจรัฐประหาร ผมขออนุญาตทวนความอดีตเล็กน้อย อันที่จริงเนี่ยถ้าหากว่าท่านทั้งหลายที่เกิดทันหรือยังจำได้ ในการยึดอำนาจครั้งนั้นเนี่ย มีประชาชนจำนวนไม่น้อย แห่กันไป เอาดอกไม้ไปมอบให้ทหารเอาดอกไม้ไปปักไว้ที่ปากกระบอกปืนของรถถัง แต่ปรากฏว่ามันเลยเถิดไปครับ เลยเถิดไปจนถึงขั้นที่เอาโคโยตี้ ขออนุญาตด้วยความเคารพผมเคารพวิชาชีพโคโยตี้นะครับ แต่การกระทำในครั้งนั้นมันไม่เหมาะสม ผมเชื่อว่าจะต้องมีพรรคพวกของพวกขวาจัดหรืออำนาจนิยมเป็นคนจัดขึ้น ก็คือไปจัดโคโยตี้ นุ่งน้อยห่มน้อย มาเต้นระบำติ๊ดชึ่งติ๊ดชึ่งหน้ารถถัง ซึ่งมันเป็นการทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของกองทัพ ฉับพลันทันใดในวันนั้นเองเนี่ยก็เลยมีการสั่ง ให้ทหารเนี่ยกลับกรมกองทั้งหมดเลย ทั้งทั้งที่ก่อนหน้าโน้นเนี่ย ปล่อยให้ทหารยืนอยู่บนถนน รอบๆพระบรมรูปทรงม้าหรือรอบๆราชดำเนินเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเอาดอกไม้มามอบให้แสดงความ ภาคภูมิใจเสียเหลือเกินที่ตัวเองยึดอำนาจสำเร็จนี่ไงคือเหตุการณ์ที่ทำให้ลุงนวมทองเนี่ยรับไม่ได้ลุงนวมทองก็เลยตั้งใจที่จะกระชากอารมณ์ความรู้สึกของประเทศ ของสื่อกลับมา ลุงก็เลยตัดสินใจที่จะขับแท็กซี่ไปชนรถถังเลยครับจริงๆวันนั้นท่านตัดสินใจที่จะพลีชีพแต่ท่านบอกของท่านเองนะครับว่ามุมในการเลี้ยวเนี่ยมันผิดจริงๆเนี่ยผมได้มีโอกาสคุยกับท่านตอนที่ท่านไปป่วยที่โรงพยาบาลวชิระก็คือหลังจากที่บาดเจ็บแล้วก็มีคนพาส่งโรงพยาบาลวชิระในวันนั้นสื่อจำนวนหนึ่งประชาชนจำนวนหนึ่งยังรุมประนามลุงนวมทองหาว่าเมายาบ้าบ้างแหละ หาว่าขับรถแล้วไม่ได้สตางค์บ้างแหละวันนั้นไม่มีผู้โดยสารบ้างแหละแต่ความจริงไม่ใช่เลยผมหมอสันครูประทีปไปเยี่ยมเยี่ยม ลุงนวมทองเพราะมองเห็นแล้วว่าลุงนวมทองทำไปด้วยอุดมการณ์ ท่านบอกเองนะครับว่าพอดีเห็นทหารยืนเฝ้ารถถังอยู่ หากว่าขับพุ่งชนตรงๆมีโอกาสที่จะทำให้ทหารเสียชีวิตซึ่งมันไม่ถูกต้องเพราะว่าพลทหารไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องท่านก็เลยหักก็เลยทำให้ท่านไม่เสียชีวิตพวกเราก็เลยขอร้อง ว่าคุณลุงครับชีวิตของคุณลุงมีมากมีค่ามากเกินกว่าที่จะมาแลกกับคณะรัฐประหารชุดคปค นะครับหรือคมชสมัยนู้น คุณลุงก็ รับฟังนะโดยดุษฎียภาพก็เปลี่ยนการตัดสินใจแล้วปรากฏว่า โฆษกกองทัพบกนี่แหละครับ ไปพูดเหยียบหยามน้ำใจนี่ไงบนเสาสดมนี่มีเขียนไว้นะครับว่าน้ำใจคนไทยนั้น ฆ่าได้แต่หยามไม่ได้ครับลองไปดูนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็เลยตัดสินใจและการตัดสินใจของท่านละเอียดลึกซึ้งนะครับ ท่านเดินไปดูงาน สิบสี่ ตุลา แรกสุดท่านตัดสินใจที่จะแขวนคอกับอนุสาวรีย์แต่ท่านคิดแล้วมันอาจจะเป็นการทำที่มัน รุนแรงเกินไปบาดตาบาดใจของคนมากเกินไปท่านก็เลยคิดใหม่ในที่สุดท่านก็เลยมาแขวนคอที่นี่เพราะฉะนั้น การกระทำของคุณลุงนวมทองจึงเป็นการตบหน้าทหารเผด็จการอย่างแรงครับตบหน้าอย่างแรงประจานทหารเผด็จการอย่างแรงที่ทหารเผด็จการเคยปรามาสคนไทยไว้ว่าจะไม่มีใครมีอุดมการณ์มากพอที่จะ พลีชีพเพื่ออุดมการณ์ได้นี่ไงลุงนวมทองถ้าผมเชื่อว่าคนไทย ส่วนใหญ่ที่สุดพร้อมที่จะต่อสู้กับเผด็จการแต่ผมเห็นด้วยกับที่อาจารย์ธิดาได้พูดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับเราศึกษาจิตใจที่สูงส่งของลุงนวมทองแต่เยี่ยงอย่างและวิถีทางเดินผมขออนุญาตที่จะ เสนอว่าเราเลือกหนทางอื่นดีกว่าชีวิตเรามีมากมีค่ามากกว่าที่จะมาทำเช่นนี้นะครับแต่ผมเคารพ ในวิถีทางของคุณลุง นี่คือเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองที่ผมขออนุญาตที่จะประจานทหารเผด็จการ ก็คือทหารเผด็จการนี่เขาได้ให้คำมั่นสัญญากับ คุณบุญชูภรรยาคุณลุงนวมทองและก็ครอบครัว ว่าจะอนุเคราะห์ว่าจะให้ความช่วยเหลือจนสามารถที่จะยืนบนลำแข้งของตัวเองได้เมื่อสักครู่นี้ผมก็ยังถามผมถามทุกปีครับว่าทหารเผด็จการเนี่ยเขาเคยมาช่วยเหลือครอบครัวบ้างหรือไม่อย่างไรที่ผมมาพูดนี่ไม่ได้ต้องการมาทวงนะครับแต่ต้องการมาประจานครับ ว่าคำพูดของทหารเผด็จการนั้น รับฟังไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นท่านที่เคารพทุกท่านโปรด ไปพิจารณาดูนะครับว่าคำพูดของทหารเผด็จการนั้น รับฟังไม่ได้นะครับ ประการที่สามนี่ก็คือว่าลุงนวมทองบอกแล้วนะครับว่า เกิดพบหน้าชาติใหม่นี่ขออย่าได้เจอปฏิวัติอีก ผมต้องกราบเรียน ทุกท่านนะครับว่านี่เป็นภาระรับผิดชอบของพวกเรา ในการที่จะ ป้องกันหรือปิดประตูไม่ให้เกิดรัฐประหารเกิดขึ้นในประเทศไทยได้อีกผมเองขอเสนอ ทางเลือกนะฮะซึ่งผมเชื่อว่าสำหรับผมนะ เป็นทางเลือกที่สามารถป้องกันไม่ให้เกิดการยึดอำนาจรัฐประหารได้ นั่นก็คือเราต้องเอาคณะรัฐประหารที่ยึดอำนาจสำเร็จเนี่ย ที่ยึดอำนาจสำเร็จ มาลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสามได้ ผมคิดของผมนะฮะในฐานะที่ไม่ได้เป็น ทนายความเป็นหมอแต่ก็ได้เรียนกฎหมายมาบ้างณวินาทีที่พวกเขายึดอำนาจในวินาทีนั้นพวกเขา เป็นผู้ร้ายแล้วครับเป็นอาชญากรครับความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสามครับ มีความผิดข้อหากบฏครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาประกาศสืบเนื่องมา ภายหลังก็คือนิรโทษกรรมนั้นต้องถือว่ารับฟังไม่ได้ต้องถือว่าเป็นโมฆะ ดังนั้นผมฝาก นะครับให้ประเทศไทยให้ประชาชนไทยให้พรรคการเมือง ของฝ่ายประชาชนทุกพรรคนำไปพิจารณาหากว่าท่านได้รับการเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียงถล่มทลายหรือจะเรียกว่าแลนด์สไลด์ก็สุดแท้แต่นะครับ ได้โปรดนำคณะรัฐประหารไม่ว่าชุดของสนธิบังหรือว่าชุดของประยุทธ์จันทร์โอชานี่มาลงโทษตามประมวลกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสามให้ได้ ส่วนทางเลือกที่สองนี่ผมเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ก็เพียงแต่นำมากราบเรียนเพื่อให้ประกอบการพิจารณา ในประวัติศาสตร์ชาติไทยมีการ ยึดอำนาจรัฐประหารหลายครั้ง แต่การยึดอำนาจรัฐประหารที่พ่ายแพ้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อนี่มีกองกำลังทหารฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่าย ประชาธิปไตยกล้าต่อสู้ครับ ครั้งแรกที่สุดก็คือว่ากบฏบวรเดช คณะราษฎรเขาสู้ครับ คณะราษฎรเขาสู้ เพราะฉะนั้นก็เลยสามารถที่จะปราบกบฏบวรเดชได้คงจำได้นะครับว่าดิษฐ์ท่าราบถูกยิงตายที่ไหนโดยใคร นะครับหลังจากนั้นเนี่ยจึงมีการจับกบฏบวรเดชนี่ไปลงโทษ ตามประมวลหนึ่งหนึ่งสามและต่อมานี่ไปดูสิครับ เมษาฮาวาย ที่พ่ายแพ้นี่นะครับเพราะว่า ฝ่ายพลเอกเปรมนี่เขาไม่ยอมครับ และฝ่ายพลเอกเปรมนี่เขามีพลเอกชวลิตยงใจยุทธนี่เป็นกำลังสำคัญพลเอกชวลิตยงใจยุทธก็เลยส่งกำลังทหารมาลงที่ดอนเมืองนี่แหละสี่ร้อยสามสิบเอารถถังเข้ามาแล้วก็จับประจักษ์สว่างจิตในในที่สุดก็สามารถที่จะปราบกบฏได้ ดังนั้นเนี่ยผมได้ยินได้ฟังมาเยอะนะฮะ ว่าพวกเราไม่ประสงค์ที่อยากให้มีการรัฐประหารเกิดขึ้นอีกต่อไปการตราไว้ในรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ประโยชน์ เพราะรัฐธรรมนูญฉบับสองห้าหนึ่งเจ็ดได้ตราไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าการรัฐประหารนั้นไม่สามารถออก พรกนิรโทษกรรมได้ แต่ว่า พอปฏิบัติเข้าจริงๆเนี่ยมันเป็นไม่ได้ครับรัฐประหารเสร็จเขาฉีกรัฐธรรมนูญทันที ดังนั้นเนี่ยถึงจะตราไว้ในรัฐธรรมนูญว่ารัฐประหารไม่สามารถออกพรกได้สุดท้ายเขาก็ฉีกรัฐธรรมนูญในที่สุดเขาก็สามารถที่จะนิรโทษตัวเองมันมีแต่ว่าถึงจะนิรโทษไปแล้วก็ต้องนำเอานักกฎหมายทั้งหลายมาถกเถียงกันว่าพวกที่เป็นกบฏตามมาตราหนึ่งหนึ่งสามสามารถออกพรกนิรโทษตัวเองได้หรือเปล่าดังนั้นผมจึง ประสงค์ที่อยากจะฝาก ให้พี่น้องทุกคนพิจารณานะครับทำอย่างไรถึงจะให้อุดมการณ์ของลุงนวมทองปรากฏเป็นจริงขึ้นมาขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับต่อไปขอเชิญ